ถ้าทุกคนโฟกัสที่บทบาทตัวเองพี่น้องคริสตจักรเรามีพลังเยอะ ใช่ไหมทุกคนโฟกัสที่บอกว่าฉันเป็นคนแบบนี้ ผมบทผิดพลาดตรงนี้หรือไม่และผมต้องทำอะไรบ้าง มาอย่างนี้นะครับพี่น้องโอ้โหไม่ว่าท่านอยู่องค์กรไหนท่านก็เจริญ บริษัทที่มีพนักงานที่มาปรึกษาหัวหน้างานแล้วบอก เจ้านายครับผมเป็นอย่างนี้ผมอ่อนแอตรงนี้ผมแก้ไขนี้ได้ไหมครับและผมต้องทำอะไรบ้างจริงไหมครับแล้วก็ได้ประสานงานคนอื่นต่อไป ดังนั้นพระเจ้าทรงรู้อยู่แล้วเราแค่สารภาพบาปออกมาแล้วก็ตระหนักว่าเราเป็นอย่างไร นะครับเราจะไม่สามารถซ่อมรถได้ถ้าเราไม่รู้ปัญหาเราคืออะไรเชื่อเราไม่สามารถซ่อมได้ถ้าเราไม่รู้ว่าปัญหาเราคืออะไรเราจึงไม่ต้องอายที่บอกปัญหาเราไหมครับเพราะยังไงคนก็รู้ดีว่าเรามีปัญหาอะไร เพียงแต่เขาไม่ได้พูดมาเท่านั้นเองจริงไหมครับเราน่าจะเป็นคนแรกที่รู้ตัวนั่นคือประการที่3ประการที่4นะครับก็คือผ่านการยอมเปลี่ยนแปลง นะครับข้อนี้ตกไปอันหนึ่งผ่านการยอมเปลี่ยนแปลงพี่น้องบอกนี่ครับเราจะยอมเปลี่ยนตนเอง ไม่ต้องเปลี่ยนว่าโบสถ์จะเป็นยังไงไหมครับเพราะโบสถ์คือตัวคน นะครับ ยอมเปลี่ยนตนเองสิครับ ถ้าทุกคนเปลี่ยนหมด เราก็เป็นเหมือนเดิมสิครับพี่น้อง เราต้องคาดหวังว่าเราเองเป็นคนที่ยอมเปลี่ยนแปลงผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลง ปฐมกาลบทที่32ข้อ28ถึง30บุรุษนั้นจึงว่าเขาจะไม่เรียกเจ้าว่ายาโคบอีกต่อไปพี่น้องอ่านข้อนี้ด้วยกันได้ไหมครับ1 2 3อ่านใหม่เลยก็ได้บุรุษนั้นจึงว่า แต่จะเรียกว่าอิสราเอลเพราะเจ้าสู้กับพระเจ้าและมนุษย์และได้ชัยชนะ เหตุไฉนเจ้าถามชื่อเรา เราก็อวยพร ที่นั่น เบนีเอลกล่าวว่าเพราะข้าพเจ้าเห็นพระเจ้าแล้ว ยังมีชีวิตอยู่เห็นไหมฮะ ยาโคบยังไม่ค่อยเปลี่ยนจริงๆเท่าไหร่ <laughs> ยังไปถามอีกว่าเฮ้ยแล้วคุณชื่ออะไรนะ <laughs> ไปยุ่งอะไรกับเขานะครับ ยาโคบก็เปลี่ยนชื่อเป็นอิสราเอลใช่ไหมครับนั่นเป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นะครับ เมื่อผ่านกระบวนการที่เราผ่านวิกฤตการณ์ เราตั้งใจต่อสู้ต่อไปเห็นไหมครับ โดยการที่รู้ว่าปัญหาเราคืออะไร แล้วมาสู่สุดยอดขั้นสุดท้าย ยากสุดเขี้ยวสุดก็คือยอมเปลี่ยนแปลง นะครับพูดอะไรก็พูดได้จริงไหมครับ แต่เปลี่ยนแปลงนั่นสิครับยากทำตามสิ่งที่พูดนั้นยากเย็นแสนเข็ญ การเปลี่ยนแปลงจึงต้องเริ่มต้นด้วย3ลักษณะนะครับประการหนึ่งคือรับอัตลักษณ์ใหม่หรือตัวตนใหม่ นะครับยาโคบได้เปลี่ยนตัวตนใหม่ นะครับจากยอมเปลี่ยนชื่อการเปลี่ยนชื่อหมายถึงอะไรหมายถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิต ยาโคบยอมเปลี่ยนแปลงการใช้เวลาตัวเองไหมครับ เปลี่ยนแปลงการใช้เงินเปลี่ยนแปลงการตอบสนองปัญหา นะครับ สิ่งแรกที่คนมาเชื่อพระเจ้าพี่น้องครับต้องลงทุนไหมต้องลงทุน ปัญหาไม่ใช่อยู่ที่ว่าเราจะลงทุนอะไรปัญหาอยู่ที่ว่า เราจะได้กำไรหรือไม่จริงไหมครับ ถ้าได้กำไรได้ผลที่ดียังไงเราก็ยอมที่จะลงทุน การมาเชื่อพระเจ้าอย่างน้อยก็ต้องลงทุนในการมาคริสตจักรจริงไหมครับ ก็ต้องตื่นแต่เช้าวันเสาร์ก็ต้องนอนแต่วันหน่อยหรือไม่นอนดึกก็ได้แต่ก็จะตื่นเช้าอย่างนี้เป็นต้น ท่านจะสามารถเรียนรู้ธุรกิจได้ไงถ้าไม่เข้าอบรมสัมมนาเลย ท่านจะจบมหาวิทยาลัยได้ยังไงถ้าไม่ตั้งใจในการเรียนการสอบ เราจะสามารถ ฟิตร่างกายได้ยังไงถ้าเกิดไม่เข้ายิมไม่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ นะครับเราจะได้เอาพุทก็แต่ว่าต้องอินพุตเข้าไปนะครับดังนั้นการเปลี่ยนแปลงจึงต้องเริ่มต้นในการเปลี่ยนชีวิตของเรา นะครับรับอัตลักษณ์ใหม่รับตัวตนใหม่ สิ่งที่กังวลอยู่นั้นพระเจ้าจะทรงโปรดช่วยเหลือเราได้นะครับ เราเห็นว่าพระคัมภีร์นั้นพระเจ้าได้ทรงเปลี่ยนหลายคนเช่นเปลี่ยนจากซีโมนนะครับที่แปลว่าต้นอ้อกลายเป็นเปโตรนะครับที่แปลว่าศิลามั่นคงพระเจ้าเปลี่ยนจากอับรามเป็นอับราฮัมพระเจ้าเปลี่ยนจากซารายเป็นนางซารา นะพระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงท่านด้วยไหมครับเปลี่ยนแปลงท่านจากคนธรรมดาเป็นคริสเตียน คำหนึ่งที่บอกว่าเราเปลี่ยนแปลงแล้วคือคำว่าการเป็นคริสเตียนคนที่เดินติดตามพระเยซูคริสต์ เดินติดตามพระเยซูเลยพระเยซูคือต้นแบบของมนุษย์ เหมือนกับแม่พิมพ์ นะครับต้นแบบของมนุษย์ นะครับหลังจากเราเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับประการที่2คือรับการอวยพรนะฮะ พระเจ้าก็อวยพรยาโคบที่นั่นเมื่อเราตั้งใจเปลี่ยนแปลง นั้นเมื่อเราตั้งใจเปลี่ยนแปลงพระเจ้าก็จะอวยพรแก่เรา พระเจ้าจะ support เราถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลง นะครับพระเจ้าจะ support ผ่านสถานการณ์ผ่านบุคคลผ่านไอเดีย นะเมื่อเช้าผมนมัสการผมก็ได้ไอเดียหลายอย่างที่ไปปรับปรุงเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ต้องจดไว้เดี๋ยวจะลืม เราก็ต้องคุ้นเคยว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ได้ทำสิ่งที่พระเจ้าบอกเพราะเราไม่ได้จดไว้ครับ ใช่ไหมเราก็ต้องเรียนรู้เอากระดาษมาจดเอา iPhone มาจดเอาอะไรมาจดอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ไปทำประการที่3ก็คือได้รับการเกิดผลบางอย่าง นะ ผลการเกิดผลที่เกิดขึ้นกับยาโคบไม่น่าเชื่อเลยนะพระเจ้าทรงโปรดบันดาลสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ทูตสวรรค์องค์นั้นได้มาแตะที่ตะโพกนะครับเอ็นที่ตะโพกในปฐมกาลบทที่32ข้อ31นะครับบอกว่าเมื่อยาโคบผ่านเปนูเอลดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วเขาก็เดินขโยกขยเยกเพราะเจ็บตะโพก นะ ยาโคบจึงกลายเป็นคนที่เดินขโยกขยเยก นะเสียบุคลิกไปเลย พี่น้องครับบางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่พระเจ้าทรงเปลี่ยนอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยดีก็ได้ แต่เป็นการช่วยจิตวิญญาณท่านไหมครับ เพราะยาโคบเป็นคนที่หุนหันพลันแล่น นะครับอยากได้อะไรทำนู่นทำนี่บางครั้งพระเจ้าก็ เปลี่ยนแปลงโดยการที่เอานี่มาติดไว้หน่อยปั๊บ ใช่ไหม เพราะว่าม้าจะวิ่งด้วยความเร็วสูง มากกว่าปกติเมื่อเอาเหล็กมาคล้องตรงจมูก นะครับแล้วก็สามารถจะวิ่งได้ รถไม่สามารถจะวิ่งเองได้นอกจากจะมีคนมาบังคับแล้วก็ขับไปจริงไหมครับ นั้นพระเจ้าก็จะทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านบางครั้งพระเจ้าเปลี่ยนแปลง เราพระเจ้าร่วมมือกับเราช่วยเราโดยการใส่บางอย่างเอาไว้ เพื่อเป็นตัว ช่วยเหลือเรา เหมือนที่เคยแบ่งปันพี่น้องว่ามีครั้งหนึ่งในอเมริกาได้มีการขับรถขนส่งปลาประเภทหนึ่ง ไปสู่อีกฝั่งหนึ่งของอเมริกาปรากฏว่าทุกครั้งที่ส่งนั้นจะมีปัญหาว่าปลาเมื่อนั่งรถมานานๆก็จะอ่อนเพลียแล้วก็เนื้อไม่แน่นแล้วก็บางตัวก็ต้องตายไป ปรากฏมีอยู่ครั้งหนึ่งปลาได้ออกมาเปิดถังมาดูปลาทุกตัวสดชื่นหมดเลย ปรากฏมาเจอปลาดุกรัสเซียในนั้นตัวหนึ่ง วิ่งไล่กันมาตลอดทาง บางครั้งพระเจ้าก็ให้ปลาดุกรัสเซียเข้ามาในชีวิตของท่าน ปลาดุกรัสเซียอาจจะเป็นสามีของท่าน ใช่ไหมครับ อาจจะเป็น ลูกน้องของท่าน มีลูกน้องคนนี้ช่วยได้เยอะเลยอะ แบบว่าไม่รู้เลยว่าต้องอดทนขนาดนี้ อาจจะเป็น พี่เลี้ยงของท่านในโบสถ์นะครับ ลายจริงๆเลยมาตลอดมาตลอดนะครับ ไม่ตอบไม่ได้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าก็จัดสรรสถานการณ์ใช่ไหมครับเพราะนั้นเราจึงอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าสิ่งที่เราเจอนั้นมันไม่ดี การที่เราเจอกับคนยิบย่อยนั้นไม่ดี นะครับผมเคยทำงานกับคนหนึ่งซึ่งเป็นคนละเอียดถี่ยิบมากแล้วก็ผมก็ผลไม่ละเอียดเลย นะครับก็มาเจอตอนแรกก็น่าเบื่อมากแล้วก็รู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อย นะครับปรากฏพอนานเข้าเราเริ่มเข้าใจความมีรายละเอียด พระเจ้าก็จะเติบสร้างเราผ่านในคริสตจักรนี้นะครับเอเมนไหมครับ ผ่านให้เราเจอร้อนบ้างเจอหนาวบ้างต้องดูกันมีครั้งหนึ่งผมไปติดต่อที่คณะวิทยาศาสตร์เพื่อดูเรื่องการอบเซรามิก เพิ่งรู้ว่าการอบเซรามิกเพื่อจะให้แก้วเซรามิกมันมีความทนทานแล้วก็เจอน้ำร้อนไม่แตกเนี่ยมันต้องผ่านการอบหลายรอบ จนกระทั่งเข้าสู่อุณหภูมิที่สูงมากๆพระเจ้าจึงถ้าพระเจ้ามีแผนการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างพระเจ้าก็ต้องมีคอร์ส training แก่ท่านจริงไหมครับ ก่อนท่านจะทำงานต่างชาติท่านก็ต้องทำงานร่วมกับคนในชาติได้ก่อนจริงไหมครับ ท่านก็ต้องค่อยๆขยายวงไป ขยายธุรกิจจากเล็กจากน้อยไปก่อนฝึกสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยไปก่อนบางคนบอกเมื่อไหร่พระเจ้าอวยพรเราเป็นล้านพระเจ้าอวยพรเราให้มีนู่นมีนี่พระเจ้าก็ฝึกให้เราดูแลไปก่อน